พี่น้องสบายดีเมื่อสุขคู่สุคนตอนนี้ก็อยู่กับสองน้องเปินสาวผู้ไทยคือเก่าโดยทุกคนคือวันนี้กะไดารสายฝนมีคนมาเลงเข้าพี่น้องเดี๋ยววันรุ้ต้องการมาเป็นไผยแต่ทุกคนก็น่าจะเห็นเคยเห็นดูแลแหละแต่กี้เนาะมากินดดักันดูดูอยู่มากับไม่โหดเนาะสายฝนสาวผู้ไทยนะจ๊ะอ่าฝาซองอีแลสัส่องไม่ได้ยี่ไงโอเคอ่าตอนนี้กะสุพนกกำลังไปซื้อเครื่องเนาะ ซื้อเคองซื้อของิื้ลอะไรสิเอามานี่มาลินนามาเลงเข้าเข้าตัวเก่าหรือมัดคือมัดดีกว่าแบบนี้นะบัณบิตมาคุลุยทุกคนรุ่นนำการว่าสิเป็นไผยมาแล้วเสื้อฟ้าเหมือนกันด้วยมาก็เจอกล้องเลยสิมาแล้วทุกคนรุ่นรุ่นรุ่นไทยไทยคน ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันฉันจำไม่ได้มันนานแล้วมันนานแล้วพอกระโดดเนาะตั้งตายได้เนื้อหมูอ๋อโอ้ยอันนี้ตอนครัแบบหยุดพลังใช่แต่อันนี้อันนี้แม่วะสบายดีพี่หวดสบายดีทุกคนไม่ได้เจอกันนานเลยว้าวไม่นั่งอยู่มือนี่นะ ปลาเน้นส่องปลาแล้วก็ทำมะฮมโอ้สัมตำเฮาเฮ็ดเองฝีมือเฮาฝีมือน้องใส่ก่อนโอเคป่านนี้คือสิโบวิสมือแล้วเนาะเอาป่นเฮ็ดตัวนี้เออก่อนที่เราเฮ็ดเองก่อนให้มันมันั่งสุกดีเนาะโอเคมะฮงเราจังตามปลาเฮ็ดใส่กันไปทุกคนตอนนี้ภารกิจของเฮาก็คือล้างปลาแล้วก็เผาป่า่ใสก็ปวดไง ทุกคนตอนนี้เปลิลกะย่ آ, งางมาเอาโฮซิคเคอร์ไปย่าแซนป่าป่าเมนูเผาป่าครับโบวิเปิลเอานำมาเท่านนี้ค่ะให้ใส่ฝนตามมะฮุ่งส่วนเปลิลกะสิเผาป่าโอ้โฮซิคเคอร์ง่ายอันดีเออเจ็บมังปาสองตัว ไปสองหัวก็พอไปย้งางป่าลเลยกะเห็ดมีนุเผาป่ากันเลยงาน่นเชิดใช่สองนด้ดป่าปาเลยกะเผาปลาแน่มีมีม่มาลายมานี่นอก เหลือแต่สองคนไก่หันไปเฮิทเวทมาเลยน้องนิวก็ไปเฮิทเวทแล้วไปไทยแล้วโอ้นิวไปไทยแล้วเขามาน้ำตาลเลยยังไ่ตื่นยี่ยาเข่าเพื่อนแล้วน้ำตาลมาตื่นอยังฉันก็มีสาวสามคนแล้ววะนี้ตอนนี้แป้นโมงกว่าๆแล้วอยู่ฮอนเก้าโมงนะดัหน้าแล้วหรือเปล่าเพื่อน โอ้มีหน้าซองทงพูดนะน้ย่า,หางหน้าโดง่งราะวะหน้าด่งอันนี้ฝนตกลิ่นเพื่อแหลกแบบน้ำมันเบ่อยู่หน้าเป็นอันนั้นเนาะเป็นดินเป็นดินทรายบ่แล้วก็บ่อดินดินโดงน่งนะแบบหน้าซาวไม่ซาบะซาวได้ซีฮาปีนี่แหละน้ำมันเลยยังเบ่อยู่ม,มันต้องท่าฝนตกลื่น,นเนาะฝนตกลายเทอร์ปุ่นเลยเนาะ คือละหอนอีสองโตนี่แสนแสนกว่าใส่ฝนก็นเล้งมืออยู่สองสาวนี่เดี๋่งเลือมือตอนนี้นะพ่อแมันี่น้องเอ้เพราะว่าไอต้ตุกต๊กตุ๊กเป็นพีเปนลาเป็นอย่าเมื่อไทยยังมีทันรถตอนเทงนี่ เราต้องให้ก e ินข so, like ้าวเช้าประมาณ10โมง1ดโมงนี้เขาได้กินข hmm. er ้าวเช้า10-11โมงไมนหอนี่ข uh ้าวเช้าครับแอนยังไม่ได้ก like ินข้าวเช้าเลยคือเดี๋ยวใช่ไข้าวเช้าของวัยรุ่นคือ11โมงเจอเกลาย์ขนาดน้อย แต่ก่อนนะั่นคือว่าสปิร์ลรามิกินอาหารทะเลบ่มันกินแล้วเป็น,น,นอะไรรเลยกินแล้วมันเป็นหมือนขึ้นอ๋อเป็นตุ่มเป็นฟืนขันตลอโดดเนรอเป็นตอน,อตอนนั้นเป็นกินกับมิ่แวแบบมันเป็นกุ้งมังกรเลนะโอ้แต่คันกุ้งน้อยนะกินได้กินลงเบิองแล้วเพ้กุ้งง่ายปลาหมึกได้จะแพ้บ่กนน้างตายนี่ไปอยู่ กันเปิดเซ็งแล้วทลจำที่ถ่ายคลิปนะเปิดนอมอเลวะมอโฮมันเปิดเพิ่มอีกรัวันนี้ือ้มอเจ็ดย่าเคยจะจบแล้วจ้ะเป็นสาวมอเจ็ดก็ได้ ไฟถลกละสบายติดไว้ก็ซุกไว้อยู่ดอก

จะพันปลากินน้ำบ่มีกระปุนน้ำนอพันปลากินก็ได้ได้เนี่ยอ๋อมีหมูอี้ก็ได้สองเตาลืมไปซื้ออาหารมาสองอย่าง ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ยิ้มเยอะยิ่งดีกีด่าหกพันอีลุงเน,นหาอไลายไก่งวงอีเมฆขายได้หลายแสนจบได้นะตัวละตัวละ 4, ส, 5, สี่แสนห้าแสนนี่แหละตัวใหญ่ก็นั้นเพิ่นขายสองตัวได้แปดแสนกว่าก็เกือบเก้าแสนแม่ได้น้ำไก่งวงนี่ก็หลาย,ลลายตื้อผมมันข่าฝน ไออก่กงงราคาแพง้อรู้เฉยสำคนัดฟันแปลงฟันตีดบ่ไ <c oughs> ม่ต้องกระล่ำต้องพลาสเต็มจัดเต็มเลยได้เลยปลาปลาสองเกวนะจุกๆเลยมันนี่ คนสวยใสใช่ปะสวยใสอะไรสิวจ right, eh? ังเลยอุ้ยสิวเต็มอยู่เป็นบางช่วงชีวิตวัยรุ่นฝนแห้งงามยองอีเละแมนบอกบอแมนมาบอแมนให้เลยยังได้ผู้บ่าวไทยต้องงามงามเน้ผู้บ่าวไทยยังเลอะได้ ไม่ได้ติดต่อสเปิลนับ่โบเมนโบเมนมีคนมาจีบหลายไปโทรไปสเปิลไดก็ได้อนี้เสี่สเปิลหลายเนาะพวาแต่ละคนก็มีซองยูทูบเพิ่มมันละเด้สเปิลเด็กเพื่อนอนมยาวยันไปกินเนาะ มันนี่เขามาจะคนมันนี่คนเามาจะคนมันนี่คนเามาจะคนมันนี่สองคนเั็น่านับดีหนึ่งสองสามสี่สี่คนเขามาสี่คนเด้อมันนี่เด้จิอูบ อาาหรการกินเทาเลิฟเฟอร์พอดีอันเทาลงดำหน้าเดียวคนดวงให้เขาขึ้นโอ้เขาขึ้นมานี่เยอะใช่ไหมดำหน้ามันเมย์ไม่ขาเลยพอีเลยโลนึงลายดีเนาะสีนมานี่งานเลยบังเมย์โลนึงคือมีลายไปเลยือว่าเป็นเป็นนอะมันตลุดไม้ค้าปะหรือว่าเราเออโลนึงนะคะนี่แล้วเนาะ อืมรือว่าสิ่งข้อค้างบอกตาช่างมันเทียนบอกสองโลได้เบิ่งบัดเป็นโลหนึ่งแม่ค้ารุกขึ้นแค่นั้นแหละมืดีกว่าคุน่อยมือนีสาวง่ามไมกเอ็ดเมนูอาหารในกินมาโชคฟิล์มเมื่อนาอหลายเมนูขกนาได้เมื่อนะ อ่อนหุ่นสเปิลุงสเปิลเหมือนคือหุ่นดีกาเฉินเหมือกินข่าอยู่บ่กินกินอะไรกินหลายว่าสายฝนกินไหนเดยบตุยมาทานนกินได้เดียวกัตราสายฝนนะพอแต่โดมแต่ตุยละหมื่นมีเรื่องเลือดเร่ลายแต่บบตุยเนาะ อย่ว่าตุย้ยเมนตุ้ยกบตูยต้ยล่ะสองสาวนี่อดไม่ได้กินของส้มก่อนกินโ้มก่อนเขาแล้วบบนี้กินละย,ยุตเได้บบนี้เดวอ,อาดไดไ ปิ่งป่าไม้ซะแล้วบหลันนี้อ่ะฝรังของกินน้ำแน่ฝรั่งตาใสกันแล้วนี่ยยินต่างเลยคุยโมปีนนู่นเป็นยังนะครับแอบเบอร์เปิดไม่ได้กินข้าวเบาๆเด้อ mình thân kinh so ừ, càng gìn giống mà bảo ừ. đơ này đẹp. bạo đơ kìm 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 เริ่มดึงบีออกบ่มีดีไซน์บ่เนี่ยเมนูสิเฟอร์ของ เจ้า,าขนวกินปเริ่มตำแจ้วตำคองมักมูแล้วตำกระเทียมดอดลงมาใส่ก่อนแล้ว ต่อไปก็ฤได้ไปเฮ็ดชุ่มย่าไ,ไทยก<ห>ินข<ห>า<ท>ยส,ามสาม้มตำกิไทยเด้อเสี่ยวขายส้มตำกิไทยส้มตำสาวพุทไทยเดี๋ยเราได้ขายดับขายดีเนาะโอ้ยยัมีคเนเข้าตัเด้อเนาะเดี๋ยวสิมทีหนึงเลยก็หอยติดใจเลยแม่ค้าหน้าตาดีนำแทนหนึ่งแซ่บอีโย่ ไห้หลายแบบใส่ผงผักไทยเป็นต่างไม่สิ้นติดมาก่อนต้องพานกันเส้นเสริมด้วยนะยกโฟเลยไม่ต้องปุ้งเพิ่มอีกเลยเตี้ยเดียวได้อันนี้ดิยโยกโฟอยู่คนมันจิ้มพานนิ่งเปลาเลยซิ้งเราไม่เ็สเผ็ดบอ น้ำตาลใช่ป่ะเพ็ดและน้ำตาลใช่ป่ะเปิ่ดีมากเลยนันซึ้ว่าเป็นสาวสวยขึนน้นเแซนาลาสาวม่กิดเนะ่สาวฝนแจ้งดีกก่อแล้วทุกคน อยู่แล้วอ่ะสี่คนนะึงลุดลุด,ลด,เดุเอาด้อเอาด้อยองเสีบนอเขาเาใส้คนละตัวหนอยป่เปิน

สุกแล้วใส่คนกลังใส่เอ้าใส่เอา,า,เอานนะ่งลเตรียมจะได้กินแล้วบันเจา้าปลาเผาต้องหมูย่าง,งต้องส่งตำเนาะปลาเขาเส้าหรือจะแซ่เลย สาวผู้ไทยได้ทำฝีซึ่สาวผู้ไทยเป็นแต่แสบนะมาลงมือได้ต้นหนึงมาได้ไหมเอาโหลดเนาะซิมหนึ่งลงมือเลยตบสายตบขวาละ แซ่บทุกแม่กันเลยฝีมือเพื่อแซ่บก็ไดงน้องเปิ้ลน้องเปิ้ลเห็ดแจ่วแซ่บลิ้มจิ้มชิ้มดูจนลิ้นตายจนจิมมาแหละจนย่โปโ่สองโป่เลยเดินแสดงว่าแซ่บจริงๆม,มามานะ เดี๋ยวก็ไมกินองเดินสองสาวดุยแล้วได้ทยไเ่องอ,อาหารการกินก็มีไปเลยนี่มูมย่างกับข้าวปลาข้าวปลานีน่นต่มาหุงนำ้ำตม่มะหุงข้าวปุ่นนำ้ำ โอ้เป็นแต่แสบแก่ต้องให้กินน้ำแนเดอร์แส่คนกินเพื่อกะไปแด้แสบนะกัดบุยบุยบุยเขารอใส่น้บไปให้ตุ้ยเนาะอย่าพูดคนตุ้ยด้กินเพื่อกะแสบบ วันนี้อาผู้พอมีนะีกินดวดซ้ำดมเอาห้าผู้พอมนเนี่ยลกินไปแล้วก็มแซบก็แล้วันม่แซหรอไม่ตาตาเอาโบงด้วยตาบ,บ้าโบงซ้ำระเบิดสึกยอด มาเด้อกินเก่าครับสาวผู้ไทยสองคนไม่กินปนบเกสเนี่ยหุ่นเป็นคลายๆเดียวคดียล้ากอยกับสปเปิรหุ่นคือเดียวเอง <c oughs> มันทงทกแวอวจะหาดนะเพื่อนแนวกิว้วซ <c oughs> ุ้มมีซุ้มเลิะอาหารซุ้ม ถ้มองใน,นแง่ดีกันระบบเผาผ่านทำงานได้ดีก็เลยมีตุ้ย,ยสูมกินน้ำในลายนี้น้ำเป๊เปไปเลยวะน้ำมาไปทำลายน้ำดีทำลายน้ำย่อยมันก็เลยทำงานไปได้ดีไปได้ตุ๋ยง่าย,ายตามท่านหมอเป็นบเบาะกินน้ำกับเขา้า มันไปนละลายน้ำดีมันไปนละลายน้ำย่อยเราไม่อ้วนเรากินแซบเอาตัอก,ก, <c ười> กินข้าวกันยันใส่ฝนกินมัดเส่ใส่ฝนพี่ก้าวนะ <c ười> เข้าแล้วเ้าเปิดลลุยโตไปเนี่ออเบาเปลวไหม <c ười> ถ่ายกล้องเดียวแล้ว ถ้าพี่น้องมาเห็นเผาป่านำลงเปิลนยทุกคนปีมือน้องเปิ้ลเผาป่าบางคนบางคนจะสวม่าสวมแ่บนี้ดมเอาเธอ็ก้วนแล้วไม่หุ่มมา่กินแล้วกันตรงไหยใส่ปนจินบึกแมนบอกเอางั้นเลยหรอไก่ยันว่าฝรั่งไป อมันตอดกินเพิ่นะโอเคทุกคนตอนนี้เราก็กินขา้าวกินยังอีม่มเลยแม็กับเพิ่นก็มากินนำ้ำบรรยากาศฝนกับสายฝนก็ชิพากันเก็บถอยเก็<อ>บจาแล้วทุกคนแล้วก็ขอบใจอันทั้งอันตุกๆฟิลมิลี่เด้อขอบคุณครับแต่ก็ไอ้โหจะไปส่ยไหน แล้วก็สายฝนนำไปเก็บเคิงสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงสำนีเด้อทุกคนฝากติดตามครับซึ่กดไลค์เป็นกำลังใจให้เปิร์นเดอร์พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย